สวัสดีค่ะท่านผู้ชมครับพบกับรายการพุทธธรรมนำปัญญา รายการที่นำเสนอหลักธรรมคำสอนที่ถูกต้องดีงามทางพระพุทธศาสนา เพื่อก่อให้เกิดปัญญาและก็เป็นแนวทางในการให้เราปรับใช้ในชีวิตนะคะท่านผู้ชมจะเห็นเลยนะคะว่าทุกวันนี้คนเราต้องเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความทุกข์ความสุขหรือแม้แต่การสูญเสียก็ตาม ซึ่งในความทุกข์ความสุขความสูญเสียต่างๆนะคะก็เป็นสิ่งที่พวกเราหลายๆคนเองก็รู้นะคะว่าจะต้องเจอแต่ถึงกระนั้นนะเราก็อดที่จะรู้สึกกลัวหวาดหวั่น ไม่มั่นคงหรือแม้แต่บางคนก็ยังเกิดความทุกข์ขึ้นมาทั้งที่ยังมาไม่ถึงเลยนะฮะฉะนั้นเราจะมีวิธีการอย่างไรนะฮะที่เราจะสามารถนะฮะใช้ชีวิตอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านั้นได้นะฮะอย่างมีสติอย่างเราไม่ต้องร้อนรนทุกทนนะคะวันนี้แหละท่านผู้ชมคะเราได้รับเมตตาอย่างยิ่งค่ะจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมกิติเมธีผู้ช่วยเจ้าวาดวัดราชาธิวาสวิหารท่านเจ้าคุณอาจารย์เมตตาเราค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพรแล้วก็สำหรับผู้ติดตามชม
ค่ะ
ทุก ชนชั้นทุกเพศทุกวัยทุก อายุไข ทุกคนเลยนะ จะ เรียนมาจบขั้นไหน หรือไม่ได้เรียนอะไร ก็ฟังได้ แล้วก็ เราก็มารู้จักทุกข์รู้จักสุขกันได้
เจ้าค่ะสาธุ ฟังอย่างที่ท่านเจ้าคุณอาจารย์เอ่ยทักทายปราศัยกับท่านผู้ชมแล้วอดนึกตามมานะคะไม่ได้ว่าถ้าเด็กๆอาจจะไม่ค่อยรู้จักเรื่องของความทุกข์เท่าไหร่นักนะคะแต่ว่าถ้าหากว่าเป็นวัยทำงานหรือแม้แต่บางท่านบอกวัยผู้สูงอายุเนี่ยจะเริ่มรู้สึกนะคะถึงความทุกข์เช่นกลัวตายนะคะกลัวตายกลัวเป็นโรคกลัวเจ็บไข้ได้ป่วยบางคนบอก กลัวไม่มีงานทำอะไรเงี้ยเหล่านี้คือ ความทุกข์แต่ในขณะเดียวกันทุกคนอยากเจอความสุขความจริงแท้ของชีวิตเหล่านี้ค่ะพระอาจารย์มันคืออะไรคะ
จะเอาความจริงแท้เลยเหรอ
ค่ะ
ความจริงแท้มันก็จริงหลายระดับนะ จริงอย่างแรกก็คือจริงโดย ก็เรียกว่าสมมุติสัจจะ จริงอย่างที่สองก็จริงอย่างสูงสุดเรียกว่าปรมัตถสัจจะ มันจะมีความต่างกัน จริงแท้โดยสมมุติก็หมายความว่า มีความ เป็นอยู่ในโลกแห่งมนุษย์เนี่ย มันสุขบ้างทุกข์บ้าง มนุษย์ก็แปลว่าผู้มีจิตใจสูงอยู่แล้วแต่บางคนสูงไม่พอ
อืม
สูงไม่พอก็บางทีจิตใจต่ำก็ไปได้มันต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานนะ เดี๋ยวนี้เวลาสร้างงานสร้างอะไรก็มีเกณฑ์มาตรฐานการศึกษาก็มีเกณฑ์มาตรฐาน ทีนี้คนบางคนเนี่ยมันใช้ชีวิตต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐาน
อืม
มันก็เลย ทุกข์มากกว่าสุข จะเป็นอย่างนี้ แต่ทุกข์เพราะอยากได้มากทุกข์เพราะไม่รู้จักโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คำว่าความรู้นี่นะคือรู้ถ้ารู้เท่ารู้ทัน รู้สิ่งต่างๆที่มันอยู่ข้างๆแล้วเราจะทุกข์น้อยลง หรืออาจจะไม่ทุกข์อะไรก็ได้นะ เช่นเรามีเพื่อนคนหนึ่ง เรารู้ว่าเพื่อนคนนี้ เกเรเหลวไหลแล้วจะเอาเปรียบเราเราก็ต้องมีเขาเป็นเพื่อนแหละ
อืม
ก็อย่าปล่อยให้เขา ล่วงล้ำก้ำเกินเรา เราก็หาช่องทางปิดกั้นไม่ให้เขาหลอกลวงเรา เราก็ไม่ทุกข์
อืม ค่ะ
เพราะว่าเราไม่มีคนอื่นจะคบนี่มีคนนี้ ก็ต้องคบแต่ว่าคบอย่างไรที่เราจะไม่ทุกข์
อืมอันนี้คือ
ให้เรารู้เท่าทัน
ค่ะซึ่งอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของความทุกข์ในการใช้ชีวิตร่วมกันกับคนอื่นๆนะคะและในขณะนี้
ใช่ เพราะมนุษย์เป็นสัตว์สังคม
อื
อยู่นี่ต้องพึ่งพาอาศัยกันบางครั้งบางทีไม่ได้พึ่งพาอาศัยแต่ก็
ม
เขาก็สร้างวีระเวรวีรกรรมให้เราเราก็ต้องแก้ ถ้าไม่งั้นชีวิตเรามันก็ไม่มี
อืม
อะไรมากระตุ้น เหมือนกับร่างกายของเราเนี่ยถ้าเราไม่ออกกำลังกายเนี่ยมันไม่มีอะไรกระตุ้น เพราะฉะนั้นร่างกายก็จะทรุดโทรมง่าย
อืม
จิตใจก็เหมือนกันมันต้องมีอะไรกระตุ้นสมองก็ยิ่งต้องมีอะไรกระตุ้น สมองกับจิตใจในตัวที่เชื่อมโยงกันทำงานด้วยกัน
อืม
ถ้าไม่งั้นแล้ว เราก็ไม่รู้ว่าเราจะ พัฒนาตัวเองอย่างไร
อืม
ก็เพราะฉะนั้นต้องพัฒนาจิตใจเพื่อจะได้พัฒนาสมอง แล้วก็ มันต้องมี เพื่อนที่ อะไรขวาง เกเรเหลวไหลแต่เรารู้เท่าทันก็ดี เพราะฉะนั้นเรื่องความรู้เป็นเรื่องสำคัญมาก
อืม ค่ะถ้าหากว่าในความรู้ในเรื่องของความจริงแท้ของชีวิตด้วยนะเจ้าค่ะพระอาจารย์พระพุทธเจ้าเราอะนะครับมีการสอนเกี่ยวกับหลักธรรมประการใดไหมคะที่ทำให้เราเข้าใจถึงความจริงแท้ในชีวิตของคนเราอย่างเช่นเนี่ยเกิดแก่เจ็บตายที่ต้องอยู่คู่กับพวกเราอะค่ะ
เนี่ยนะไอ้ความจริงสองระดับที่ว่าเนี่ย ความจริงโดยสมมุติคือเราต้องพบแน่นอนแล้วก็ เราจะ ป้องกันจะแก้ไข จะกำจัดเรื่องที่มัน นำความทุกข์มาให้ได้อย่างไร
อืม
ก็ต้องเอาความรู้มาแก้รู้เท่ารู้ทันรู้กันรู้แก้
อืม
ถ้ารู้เท่าทันเราจะกันได้แก้ได้ เหมือนเราทำนานะ รู้ทำนาทำนาเป็น เราแล้วก็กันไม่ให้ พวกเพลี้ยพวกน้ำมันมาท่วมนาข้าวเรา รู้แก้ก็คือถ้าน้ำมันท่วมก็แล้วหรือเพลี้ยมันลงนาแล้วเราจะแก้ไขอย่างไร ก็ทำให้ต้นข้าวมันเจริญเติบโตออกรวงออกช่อออกเมล็ดให้เราได้บริโภคได้
อืม
อันนั้นความจริงที่มันเป็นชั่วครั้งชั่วคราว ข้าวมันก็ กินมื้อหนึ่งมันก็หมดแล้วเดี๋ยวต้องกินใหม่อย่างเนี้ย
ค่ะ
ร่างกายชีวิตของเราก็ อยู่ได้สัก เช้าถึงเที่ยงเที่ยงถึงเย็น มันต้องเติมอะไรนะถ้าไม่เติมเราก็อยู่ไม่ได้มันหิว
อืม
ถ้าเราเติมอยู่เรื่อยมัน ก็ใช้ได้เรื่อยๆร่างกายนี้ มันเป็นเรื่องปกติธรรมดาอันนี้จริงโดยสมมุติเราว่าร่างกายเรามีจริงแล้วเราก็หิวจริงอ่ะ
ค่ะ
แล้วถ้าเราป้องกันแก้ไข เรารับประทานอาหารเราก็อิ่มจริงอ่ะ
อืม
มันก็อยู่ได้ อันนี้เรียกว่าจริงโดยสมมุติ แต่ถ้าจริงโดยปรมัตถ์นี่เรามองไม่เห็นเราไม่รู้ อย่างที่ คุณปุ๊กเอ่ยถึงเมื่อกี้นะ อะไรละเกิดขึ้นแปรปรวนไปแล้วก็ดับลงหรืออนิจจังทุกขังอนัตตานั่นแหละตัวเนี้ย
อืม
ความเป็นอนิจจัง ก็คือแปลว่าไม่เที่ยงไม่เที่ยงแท้ ตามศัพท์นั้นต้องอนิจจตา แต่ถ้าอนิจจังคือไม่เที่ยง
อืม
อนิจจตาความไม่เที่ยงต้องใส่ความมาด้วย ทุกขังก็ความทุกข์ทุกขตาความเป็นทุกข์ อนัตตาไม่มีตัวตน เพราะอนัตตาความไม่มีตัวตน ใครจะอ่านแปลว่าไม่มีก็ได้ แปลว่าไม่ใช่ก็ได้
อืม
สรุปแล้วก็คือ มันไม่ปรากฏตนอยู่นั่นแหละ เพราะฉะนั้นก็ พระพุทธเจ้านั้นจงค้นหามานานว่าทำไมคนจึงมีความทุกข์ ก็เคยสอนอยู่เป็นประจำว่าที่พระองค์ เห็นมานานแล้วเนี่ยตั้งแต่สมัย เสวยพระชาติเป็นสุเมธดาบสนั่นแหละเห็นคนทุกข์เยอะเลย ตอนสมัยพระสุเมธดาบสนั่นก็เป็นแสนเป็นล้านปีมาแล้วนะ
เจ้าค่ะ
มันก็ยังเป็นเช่นนั้นนะ แล้วมาแล้วก็ทรงตั้งอธิษฐานว่าขอเป็นพระพุทธเจ้าองค์หนึ่ง เพื่อจะได้ค้นทางแห่งความพ้นทุกข์ให้แก่มวลมนุษยชาติในโอกาสต่อไปเนี่ย ทำอย่างไร ก็ได้รับคำแนะนำว่าต้องบำเพ็ญบารมี บารมีนี่ก็คือบุญนะ แต่ทำบุญให้เต็มพอบุญเต็มเรียกว่าบารมี เหมือนตุ่มน้ำ ถ้าเราไม่ขนน้ำไปใส่ไม่ขนทรายไปใส่มันก็พร่อง
เจ้าค่ะ
พอขนทรายหรือน้ำ ไปใส่ให้เต็มมันก็เต็มพอเต็มเรียกว่าบารมี แต่ทีนี้ว่า บุญบารมีนั่น พอเต็มแล้วมันก็ทำให้ถึงฝั่งปารังก็คือฝั่ง เช่นเราอยู่ฝั่งกรุงเทพ พอเรามีบุญบารมีดี เราก็ไปฝั่ง ธนบุรีได้สบายเรือไม่ล่มด้วยกลางทาง
ค่ะ
กลางแม่น้ำเจ้าพระยาแต่พอถึงฝั่งแล้วเราก็
ค่ะ
ถีบเรือทิ้งก็ได้ ถีบแพทิ้งก็ได้เราไปเดินเฉิบเฉิบเฉิบบนฝั่งธนสบายเลยเนี่ย
ค่ะ
เมื่อเราถึงฝั่งแล้วถึงบารมีแล้วพระพุทธเจ้าพระองค์ถึงฝั่งแล้ว ถึงฝั่งนั้นคือฝั่งพระนิพพานนิพพานแปลว่าดับความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงได้แล้ว
นี่คือความจริงที่
ปรมัตถ์
ปรมัตถ์นะก็จะเป็นขั้นสูงกว่าฆราวาสหรือว่าพวกเราประชาชนทั่วไปอย่างนั้นไหมคะหรือว่า
ความจริงแท้ ไม่ใช่ อย่างนั้น ทุกคนในไปถึงฝั่งได้
มีโอกาส อ๋อ
สิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบแล้วทำให้พระองค์ไปถึงฝั่งนั้น พระองค์ก็นำมาแนะนำสั่งสอน ทุกคน
เจ้าค่ะ
ไม่มียกเว้นไม่สงวนสิทธิ์ไม่จดสิทธิบัตรไม่มีก๊อปปี้ไรท์ ให้มันยุ่งยาก
ไม่มีแบ่งว่าจะเป็นฆราวาสหรือว่าจะเป็นในส่วนของสมณเพศว่าอย่างนั้นนะ
คน
ค่ะ
หูหนวกตาบอดขาพิการ บรรลุนิพพานได้ทั้งนั้นดับกิเลสนิพพานแปลว่าดับกิเลส
เจ้าค่ะ
แต่ถ้าปรินิพพาน ดับพร้อมทั้งกิเลสทั้งขันธ์ห้าหมดสิ้น
ค่ะอันนั้นก็เป็นเป้าหมายของหลายท่านเหมือนกันนะฮะแต่ว่าถ้ายังไม่ถึงเป้าหมายตรงนั้นนะฮะระหว่างเส้นทางการเดินหลายคนนะฮะอาจจะมีความรู้สึกว่าโอ้โหยากเย็นจังเลยกว่าจะผ่านไปได้ถึงจุดนั้นแค่ลำพังความจริงที่เป็นอยู่ทุกวันนี้นะฮะบางท่านก็บอกเหมือนกันนะว่าเคยได้ยินผู้หลักผู้ใหญ่เจ้าค่ะท่านผู้ชมพระอาจารย์คะบางท่านบอกโอ้ยไม่กลัวตายหรอก จะไปเมื่อไหร่ก็ได้แต่บางท่านก็กลัวแสนกลัวทั้งที่ก็เห็นกันอยู่นะว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ที่ต้อง จากไปตามสังขารนะแต่ก็ยังอดกลัวไม่ได้ฉะนั้นพระอาจารย์คะ เราจะมีวิธีรับมือกับสิ่งที่มันเป็นจริงของชีวิต เหล่านี้ได้ยังไงครับพระอาจารย์คะ
ข้างต้นเคยพูดไปตะกี้เนี่ยว่า รู
ค่ะ
้เท่ารู้ทันรู้กันรู้แก้รู้ว่า สิ่งเหล่านี้ปรากฏการณ์อย่างนี้มันต้องเกิดขึ้นแน่นอน เกิดขึ้นกับปู่ย่าตาทวดแล้วต้องมาเกิดขึ้นกับเราแน่นอน เมื่อถ้าหากว่าเรามั่นใจว่าปู่ย่าตาทวดเราเป็นมนุษย์ แล้วเราก็เป็นมนุษย์ ต่อไปลูกหลานเหลนโหลนก็เป็นมนุษย์ ก็หมายความมันต้องเกิดแก่ตายเหมือนกันทั้งนั้นแหละ เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทีนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้นี่ทำอย่างไร พระพุทธเจ้าก็ยัง พูดภาษาเราก็เรียกว่าตาย ร่างกายก็คือดับลง ไม่มีอะไรเหลือ แต่พระพุทธเจ้าไม่มีอะไรเหลือนั้นกิเลสก็ไม่เหลือนะ ถ้าเราทำให้กิเลสไม่เหลือ แล้วก็ขันธ์ห้าขันธ์ห้าก็คือรูปขันธ์คือร่างกาย เวทนาขันธ์ก็คือความรู้สึกนึกคิด สัญญาขันธ์ก็คือความจำ สังขารขันธ์ก็คือการรับอารมณ์มาปรุงแต่งจิต วิญญาณขันธ์ก็คือความรู้ที่เกิดทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเราเห็นอะไรแล้วเราก็ชอบ หรือชัง ได้ยินเสียงอะไรชอบหรือก็ชัง ได้กลิ่นอะไรแล้วก็ชอบหรือก็ชัง ได้ลิ้มรสอะไรแล้วก็ชอบไม่งั้นก็ชัง ได้สัมผัสอะไรก็ ชอบไม่ชอบก็ชังคือเกลียดชังก็คือเกลียด ถ้าเราไม่ชอบเราก็เกลียดไปเลย เนี่ยสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นกับพระพุทธเจ้านะ แต่พระพุทธเจ้าระงับได้เพราะทรงรู้เท่าทัน พอรู้เท่าทันรู้เท่ารู้ทันก็รู้กันรู้แก้ ก็
แล้วถ้าเกิดเป็น
จึงแก้ได้
ค่ะแล้วถ้าเกิดเป็นชาวบ้านอย่างเรานี้เขามีการฝึกไหมคะ ให้เราเริ่มค่อยๆรู้ไปจนกระทั่งเราสามารถรู้ได้ในหลายๆอารมณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตเราหรือว่าระหว่างวันอย่างนี้เจ้าค่ะ
ก็มีหลายๆสำนัก เดี๋ยวนี้เขามีเปิดปฏิบัติสำนักปฏิบัติธรรมฝึกกันเยอะนะ แต่ไม่ไปสำนักก็ได้ไปฟังเทศน์ฟังธรรมเนี่ย คนสมัยพุทธกาลนะท่านไม่ได้ไปเข้าสำนักหรอก ไปฟังพระพุทธเจ้าเทศน์กันเดียวมาส่งกระแสจิตไปตามพระธรรมเทศนาพระพุทธเจ้าเทศน์จบก็บรรลุธรรมเลย
ค่ะ
ขอให้เราตั้งใจฟังจริงเหมือนคนเหล่านั้น
คือฟังแล้วคิด
คิดตามเลย
ตามแล้วทำตามอย่างนั้นเหรอเจ้าคะ
ใช่ คิดตามทำตามพระพุทธเจ้าว่าเมื่อปฏิบัติอย่างนี้กิเลสก็สงบระงับได้ท่านเหล่านั้นก็ทำกิเลสให้สงบระงับดับได้ทันทีเลย ท่านก็เลยหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงเพราะนั้นคนทุกคนเนี่ย ถ้า ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าจะไม่ฟังจากพระพุทธเจ้าฟังจากพระสงฆ์ฟังจากคฤหัสถ์ญาติโยมที่อธิบายธรรมะเป็นนะ
เจ้าค่ะ
ท่านก็ฟังอยู่มีหลายสถานีวิทยุอยู่ที่ฟังอยู่อย่างเนี้ยนะ อาตมาก็ตามเช็คตามฟังตลอดแหละ
อือฮึ
ฟังเขาพูดมันก็ดีเหมือนกันเราก็ได้ความรู้เพิ่ม ทีนี้เมื่อฟังอย่างนี้แล้วนี่ ขอให้เราตั้งใจปฏิบัติตาม ไม่ใช่ว่าเราต้องฟังจากพระพุทธเจ้าเท่านั้น พระพุทธเจ้าเองก็ตรงแสดงว่าอัคคาตโรตถาคตาตถาคตเป็นแต่เพียงผู้บอกนะ
อือฮึ
ท่านต้องไปปฏิบัติเองถึงจะได้ผล เพราะฉะนั้นการได้ผลเนี่ยมันเป็นเรื่องของการปฏิบัติของแต่ละบุคคล
อือฮึ
ซึ่งการได้ผล เราก็อย่าคาดหวังให้มันมากเกินไปเหมือนกับ ซื้อลอตเตอรี่แล้วหวังรางวัลที่หนึ่งอย่างเดียวไม่ได้รางวัลที่หนึ่งถูกอะไรฉันก็ไม่เอาอย่างเนี้ย
อันนี้ทุกข์แน่ๆค่ะโอกาสมันน้อยมากนะครับพระอาจารย์ทุกข์แน่ๆ
ทุกแน่ๆ นั่นสิ เพราะฉะนั้นเมื่อซื้อแล้วเนี่ยตัดสินใจซื้อแล้วเลขท้ายสองตัวก็ได้เลขหน้าสามตัวก็ได้เลขหลังสามตัวก็ได้อะไรก็ได้ให้มันถูกไปเถอะดีกว่า เปล่าประโยชน์
อืมค่ะ
การปฏิบัติธรรม เราไม่ได้ถึงโสดาบันไม่ได้ถึงสกทาคามีอนาคามีอรหันต์ก็ทำให้กิเลสบางตัวที่มีหนาอยู่ในเรานี่มันเบาบางลง ความโลภความโกรธความหลงมันตั้งคะแนนไว้ก็ได้นะ
อืม เจ้าค่ะ
เราวันนี้เราได้กี่คะแนน ดับความโลภโกรธหลงไปได้กี่ขั้น
อือฮึ
เมื่อไหร่มันจะถึงขั้นสุดท้ายดับ โลภโกรธหลงสนิทเนี่ยอย่างนี้เราก็เรียกว่าดับกิเลสได้ตามรอยพระพุทธเจ้าไปได้ แต่ถ้า โมแต่ฟัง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 อย่างเดียวฟังบ้างไม่ฟังบ้างแล้วมันถึงจะให้บรรลุนิพพานนะ ฟังไปนัก500 ชาติก็ไม่ได้หรอก
ต้องฟังแล้วฝึกด้วยนะคะพระอาจารย์คะ
ใช่ อย่าฟังอย่างนี้นี่นะ ร่างกายไม่สมประกอบก็ได้ขาเป๋ขาพิการมือหักมือหลุด
อืมอืม
หูตึงอะไรก็ได้แต่ว่าได้ดูได้เห็นแล้วก็ได้จาก ส่วนใดๆที่ทำให้เรารับรู้ได้เนี่ย คนพิการในครั้งพุทธกาลเขาก็ได้ธรรมะข้อนี้และบรรลุถึงโสดาบันได้
ค่ะ
อย่างนางกุชุตราเป็นต้น
อืมเป็นยังไงเจ้าคะ
นางกุชุตรานี่เกิดมา เป็นกรรมชาติปางก่อนมาถึงก็ปรากฏว่าเป็นผู้หญิงหลังค่อม
อ๋อ
ไม่สวยไม่งามอะไร แต่ใจนี่ประเสริฐเลอเลิศ
อืม ก็สามารถที่จะรู้ธรรมแล้วก็ฝึกปฏิบัติบรรลุธรรมในที่สุดนะคะ
บรรลุธรรมได้ พอบรรลุธรรมตรงนี้นี่ ทำให้ เรียกว่าปิดประตูอบาย คือนรกเปรตอสุรกายดิรัจฉานได้แน่นอน
เจ้าค่ะสาธุพระอาจารย์คะในความจริงที่ประสบอยู่อย่างบางคนที่เขาเจอเขาบอกว่าตอนนี้เป็นโรคประจำตัวบางคนบอกเนี่ยเป็นโรคที่เขาว่าโรคร้าย ก็ต้องอยู่กับความทุกข์ทรมานหรือบางคนบอกว่าตอนนี้แยกทางกับคนรักกลายเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวครอบครัวไม่เป็นครอบครัวเนี่ยมันเป็นความจริงของชีวิตอยู่นะฮะตอนนี้เป็นความจริงแต่เราจะอยู่กับความจริงตรงนี้ ได้อย่างไรอะครับอาจารย์
อยู่อย่างรู้เท่าทัน อย่างรู้เท่าทันก็หมายความว่า สำรวจตัวเองให้ได้ว่านี่ อดีตชาติเราไม่ได้สร้างกรรมดีมาให้เรามีความสุขสบายเหมือนเพื่อน
ต้องคิดอย่างนี้เหรอครับ
ต้องคิดนะต้องคิดเราไปคิดทางอื่นเรายิ่งไปขนความทุกข์มาใส่หัวใส่ตัวใส่ใจเรา
ต้องคิด วิธีการคิดอย่างนี้คือการสร้างการยอมรับเหรอครับอาจารย์ยอมรับ
อันดับแรก ต้องยอมรับมันต้องยอม
ในสิ่งที่เป็นชะตากรรมที่มีเหรอครับ
ใช่ เมื่อเรายอมรับมันได้แล้วต่อไป เราก็อาจจะ สร้างแรงบันดาลใจขวนขวายอะไร ทำอะไรสักอย่าง เรา เห็น คนที่เขาเกิดมา เรียกว่าบุญไม่เท่าเพื่อนนะ มือ ไม่มีบ้างตาไม่มีบ้างแต่เขาไปเรียนคอมพิวเตอร์ไปเก่งคอมพิวเตอร์สอนคอมพิวเตอร์ให้คนที่มือดีตาดีหูดีได้ เก่งมากๆเลยอย่างนี้น่าชื่นชมนะ
นั่นหมายความว่าเกิดขึ้นจากการเขายอมรับในสภาพตัวเองที่เขาไม่มีมืออะไรเหมือนคนอื่นแต่เขาก็ไปต่อเขาก็ทำต่อ
เขาไม่ยอมแพ้ ใช่ ยอมรับในสิ่งที่ความบกพร่องของตัวเองมันมีอยู่ แต่ขยันทำสิ่งที่มันจะพัฒนาตนเองได้ เคยมีรู้จักคนหนึ่งไม่ห่างไกลกันนักนะเขาเป็นเขาเรียกลมบ้าหมูนะ
เจ้าค่ะ
เขาชักบ่อย จนแต่ว่าอยู่ พ่อแม่ก็เลี้ยงดูมาจนกระทั่งอายุสัก20 กว่าปีแล้วแหละ
ค่ะ
จนเขาเวลาใครไปทำบุญเนี่ยเขาจะฝากเงินที่เขาพอมีอยู่ไปทำบุญตลอด เขาถามว่าแล้วทำไมไม่ไปทำเองเรา กลัวว่าจะไปเป็นลมแล้วจะลำบากคนอื่นเขา
โอ้ น่าสงสารนะคะอยากไปแต่
นั่นสิ โอ้โหเขาอยากไปทำบุญ
ไม่กล้าไป อันนี้เรื่องจริงใช่ไหมอาจารย์
เรื่องจริงเลย
อ๋อ
ในโลกปัจจุบันนี่แหละ แต่ว่าเขาก็เสียไปแล้วนะ
ค่ะค่ะ
เพราะเขาเดินไปท่าน้ำแล้วก็ปรากฏว่าไปเป็นลมชักท่าน้ำแหละ แล้วก็ตกคลอง ไม่มีใครเห็น
นี่แสดงว่าเขาก็ยอมรับในความเป็นจริงว่าสุขภาพเขาไม่แข็งแรงแต่เขาไม่ยอมหยุดเขาก็ยัง
เพราะ
ฝากคนไปทำบุญ
ยังขวนขวายในการทำความดี
อ๋อ
เราก็เหมือนกันนะอะไรก็ตามที่คิดว่าตัวเองมันยังไม่สมบูรณ์ บางครั้งบางทีเราก็มีมือเท้าเรียบร้อยครบทุกถ้วนทุกประการอาการ32 แต่ว่าเราท้อแท้ อันนั้นก็ไม่ดีอันนี้ก็ไม่ดีมองไป ที่ว่าคนอื่นทำให้เราทั้งนั้น มันไม่ใช่
หมายถึงโทษคนอื่นนะครับอาจารย์
โทษคนอื่น โทษแต่คนอื่นคนอื่นอย่างนั้นอย่างนี้โทษเพื่อนรุ่นเดียวกันโทษคนที่สูงกว่าใหญ่กว่าไม่ให้ความใส่ใจจนกระทั่งโทษไปถึงโน่นนะผู้บริหารราชการโทษไปถึงนักการเมืองโทษไปถึงโลกชาวโลกโอ้ยคนนั้นมันอย่างนั้น อย่างนี้นอนบ้าตาย
แสดงว่าพระอาจารย์อยากให้
มันไม่สงบ
เรายอมรับแล้วกลับมาดูที่ตัวเราเองหาวิธี
ดูที่ตัวเรานี่แหละ
อยู่กับความจริงกับตัวเรา
ดูที่ตัวเราให้เรารู้ตัวเราให้จริง
ค่ะ
ยืนยันคำเดิมว่าเราต้องมีความรู้เท่าทัน เราจะเห็นนะสื่อทั้งหลายนี่เดี๋ยวนี้ยิ่งสื่อโซเชียลเนี่ย สารพัดเนี่ย ด่าแต่คนอื่นไม่ดูตัวเองเลย พระนี่ก็นั่งดูแล้วโอ้มันไม่ดูตัวเองเลย
คือพระอาจารย์จะบอกว่า เราอาจจะมองเห็นโทษคนอื่นใหญ่เท่าภูเขาโทษของเราเท่าเส้นผมอะไรอย่างนั้นเลยครับพระอาจารย์
โทษคนอื่นมองเห็นเป็นภูเขาโทษของเรามองเห็นเท่าเส้นขนโทษคนอื่นเหม็นเบื่อก็เหลือยังเหลือทน โทษของตนแสนเหม็นไม่เป็นไร
สาธุ
ก็เนี่ยมามันเป็นกันอย่างเนี้ย แล้วก็สรุปแล้วเนี่ยคนไทยทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะ สิ่งที่ จะโทษก็โทษอ่ะแต่บอกให้รู้ว่า คิดต่อยอดไม่เป็น เราต้องไปเอาของคนอื่นมาต่อยอดทั้งนั้นแล้วก็ต่อยอดก็ต้องให้ค่าลิขสิทธิ์เขา ไม่ว่าเครื่องยนต์เครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องสื่อสารมวลชนเครื่องกล้องถ่ายรูปนี่ที่เราถ่ายกันอยู่นี่เราก็ใช้ของคนอื่นทั้งนั้นแหละ ไทยคิดไม่เป็นไทยเคยคิดเป็นได้ตุ๊กๆคันหนึ่งไม่รู้เพื่อนเอาไปจดลิขสิทธิ์ที่ไหนเสียแล้ว
แสดงว่าอันนี้คือเราสามารถเห็นแบบเป็นรูปธรรมในการดำเนินชีวิตปัจจุบันนี้แต่ถ้าหากย้อนกลับเข้ามาอย่างที่พระอาจารย์บอกนะฮะว่ารู้เท่ารู้ทันในความจริงแท้ของชีวิตคนเราถ้าเรารู้แล้วเราก็ต้องต่อยอดในความรู้
ใช่
ตรงนั้นด้วยใช่ไหมฮะรู้
มันไม่ให้ ต้องไม่ให้จบอยู่ตรงนั้น ถ้าเราจบอยู่ตรงนั้นเท่ากับว่าชีวิตเราแช่อยู่ตรงนั้นอ่ะ
พระอาจารย์อย่างนึกย้อนใกล้ตัวอย่างตัวปุ๊กเองอะนะฮะปุ๊กก็คิดว่าอ้าวตอนนี้ปุ๊กก็ประมาณ ครึ่งร้อยนะฮะ ลูกก็ยังไม่โตจะอยู่สักกี่ปี ก็คิดอยู่นะฮะก็ห่วงแต่ไม่เยอะนะฮะแต่พอปุ๊กเห็นพระอาจารย์ด้วยความเคารพพระอาจารย์นะฮะพระอาจารย์ก็70กว่าใช่ไหมฮะปุ๊กก็เลยเอ๊ะถ้าเรารู้เท่ารู้ทันอย่างนี้แล้วนะว่าเราเริ่ม จะกลับแล้วนะฮะเรามาแล้วเรากำลังจะเดินทางกลับแล้วเนี่ยพระอาจารย์กลัวไหมฮะ
ก็ ธรรมดาธรรมดา
ห่วงอะไรไหมคะ
ไม่ได้ห่วงอะไร
และคิดว่าจะไปเจออะไรข้างหน้าบ้างไหมคะ
ก็ยังไม่รู้เหมือนกันยังไม่ได้ตั้งคำถามไว้
นี่คือความจริง
ก็คิดว่าสิ่งที่เราสร้างสมบุญกุศลมาคงไม่ไปเห็นนรกเปรตอสุรกายเดรัจฉานแน่นอน คิดอยู่ตรงนั้น สิ่งที่เราจะเจอหน้าเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีกว่าวันนี้หรืออย่างน้อยก็ไม่น้อยกว่าวันนี้
ฉะนั้นถ้าหากว่าในความเป็นจริงนะตอนนี้ถ้าใครบอกว่าโอ๊ยกลัวเจ็บกลัวป่วยหรือที่เจ็บป่วยอยู่โอ๊ยกลัวตายเหลือเกินห่วงลูกห่วงหลานห่วงทรัพย์สินสลิงคารต่างๆเนี่ยก็ ถ้าจะให้ปลอดภัยก็ทำบุญไว้ก่อนเลยครับพระอาจารย์ชาติหน้าจะได้มีใหม่
มีอะไรก็ทำบุญให้หมดเลย ทำบุญให้หมดเลยถ้าเป็นทรัพย์ส่วนตัวนะ อย่าเก็บไว้ให้ลูกหลานมันเป็นทุกข์กังวลทะเลาะเบาะแว้งแย่งชิงกันอีกถ้าจะให้ก็ให้เสียตอนนี้
ฮะ
แบ่งเสียตอนนี้
บางคนบอกให้ตอนนี้เดี๋ยวมันไม่ดูแล้วเราจะทุกข์ก่อนที่เราจะไป
ก็แบ่งไว้ส่วนหนึ่งสำหรับตัวเอง
อ๋อค่ะ ไม่ต้องให้หมดนะฮะ
มีส่วนหนึ่งที่ตั้งเราก็เรียกว่า เป็นส่วนก็เรียกว่าส่วนผี เมื่อเราเป็นผี
อ๋อ อ๋อ
ก็ธรรมดาแต่ถ้าหากว่า ตัวเราเองถ้าสมมติว่าเราไม่เหลืออะไรเลยเนี่ย ตายแล้วมันจะใครจะทำอะไรก็ทำซากศพนี่ใครไม่ทำก็ปล่อยให้เหม็นอยู่ไปก็ได้เราไม่เหม็นแล้ว มันเป็นเรื่องของคนอื่นแล้ว
นะฮะนี่แหละค่ะเขาถึงบอกว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาความจริงแท้นะฮะท้ายสุดตรงนี้นะฮะท่านเจ้าคุณอาจารย์อยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนอย่างไรเจ้าคะนิมนต์เจ้าค่ะ
ก็ฝากให้ทำความรู้จักว่าตัวเองนะ แล้วก็ตั้งความหวังความปรารถนาให้ตัวเอง สมมติว่าตั้งไว้100แล้ว เราไม่สามารถทำให้ครบ100ได้ ได้สัก60ก็ถือว่าสอบผ่านได้70ก็ถือว่าใช้ได้ได้80ก็ถือว่าดี ได้90ก็ถือว่าเยี่ยม ได้100เต็มๆก็ถือว่าเป็น very excellent นะก็มันดีจริงๆอ่ะแต่ไม่มีใครหรอกถ้าไม่ใช่บรรลุพระอรหันต์ก็จะไม่ถึงอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเราทำไป ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้บรรลุ นิพพานในชาตินี้ ตั้งความหมายไว้ชาตินี้ได้โสดาบันได้สกทาคามีได้อนาคามีชาติหน้ามันก็ต้องไปนิพพานแน่นอนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเรา อย่าวิตกกังวลเรื่องอื่นๆให้คนอื่นเขาที่เขายังโง่อยู่ ให้เขาไปส่วนเรานี่มีความรู้แล้วเราฉลาดแล้วก็ไปสบายก็ขอเจริญพรนะขอให้ทุกท่านมีความสุขสบายกายใจ ดูข้างๆให้เรียบร้อยไม่ต้องเป็นทุกข์กับมันดูไกลๆก็ไม่ต้องเป็นทุกข์กับมันแล้วเราก็จะสุขเองแหละเจริญพร
สาธุนะคะท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะคะความจริงแท้ของชีวิตพวกเราได้รู้และรู้วิธีรับมือกันด้วยนะคะเราจะกลับมาติดตามชมรายการพุทธธรรมนำปัญญาได้ใหม่ในโอกาสหน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ